การอยู่ร่วมกันในสังคม สมาชิกทุกคนควรปฏิบัติตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข และไม่เกิดความขัดแย้งกัน ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนทั้งหมดอยู่สามด้านนะคะ ด้านที่หนึ่ง คือการปฏิบัติตนในครอบครัว ด้านที่สอง คือการปฏิบัติตนในโรงเรียน และด้านสุดท้ายด้านที่สาม การปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าทุกครอบครัวจะมีข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ และหน้าที่ของสมาชิกทุกคนที่จะต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสงบสุขในครอบครัว นักเรียนควรจะต้องปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ และหน้าที่ในครอบครัวดังนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เด็กๆตื่นนอนในตอนเช้า เด็กๆจะต้องจัดเก็บที่นอนและห้องนอนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กๆควรช่วยทำงานบ้านตามที่ตัวเองได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้า หรือแม้กระทั่งช่วยจัดเก็บพับเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ที่สำคัญควรช่วยประหยัดพลังงาน โดยการปิดน้ำและปิดไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ดูแลเอาใจใส่ท่าน รักและเคารพกตัญญูต่อท่าน ทีนี้เรามาดูการปฏิบัติตนในโรงเรียนกันต่อนะคะ เมื่อนักเรียนอยู่ในโรงเรียน นักเรียนเนี่ยควรจะปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะคะ ก่อนเข้าห้องเรียนนะคะ อันดับแรกไปถึงโรงเรียนให้ตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนด สอง ทำความเคารพครูเวรประจำวันที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนทุกเช้า สาม เข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติ รวมทั้งฟังโอวาทและคำชี้แจงจากครูด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่พูดคุยกันเสียงดังนะคะ ขณะอยู่ในห้องเรียน หนึ่ง เมื่อเข้าห้องเรียน เด็กๆควรจะเข้าห้องเรียนตามเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้ในตารางเรียน สอง เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียน ไม่พูดคุยขณะคุณครูสอน สาม ต้องขออนุญาตครูผู้สอน เมื่อเด็กๆต้องออกนอกห้องเรียน หรือก่อนเข้าห้องเรียน สี่ ดูแลรักษาห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และควรทิ้งขยะลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ ห้า ไม่วาดภาพหรือขีดเขียนบนโต๊ะและเก้าอี้ ไม่ขูดหรือขีดโต๊ะและเก้าอี้ให้เสียหาย ต่อไปเป็นการแสดงความเคารพนะคะ อันดับแรก เมื่อคุณครูเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนทุกคนจะต้องลุกขึ้นยืน แสดงความเคารพโดยการไหว้ และกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สอง ขณะพูดอยู่กับครู ถ้าเกิดว่าครูกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ให้นักเรียนนั่งคุกเข่า หรือยืนตรงห่างพอสมควร เท้าชิดกัน แล้วมือประสานไว้ด้านหน้า สาม ต้องยกมือไหว้ทั้งก่อนเข้าและหลังพบครู รวมทั้งขณะเดินผ่านด้วยนะคะ การรับประทานอาหาร หนึ่ง เด็กๆต้องเข้าแถวซื้ออาหารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามลำดับก่อนและหลังนะคะ สอง รับประทานอาหารในบริเวณที่โรงเรียนกำหนดให้ สาม เมื่อรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำภาชนะไปวางไว้ในบริเวณที่กำหนดไว้ และนำเศษอาหารทิ้งลงในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ลองคิดลองทำกันดูจ้า นักเรียนคิดว่าสถานที่ใดที่ไม่ใช่ที่สาธารณะคะ เรามาดูรูปแรกกันดีกว่า รูปที่หนึ่ง สนามเด็กเล่น รูปที่สอง ห้องนอน หรือรูปที่สาม สวนสาธารณะคะ เฉลย ห้องนอนค่ะ ในการปฏิบัติตนโดยทั่วไปเมื่ออยู่ในโรงเรียน เราจะต้องแต่งกายให้สะอาดและถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน และใช้วาจาสุภาพและไม่ควรพูดคำหยาบคาย นอกจากนี้ก็ไม่ควรทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น หรือรังแกผู้อื่น ควรที่จะดูแลและรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียน และไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนให้เกิดความเสียหาย ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นเวลาอยู่ในห้องสมุด และไม่ควรลักขโมยทรัพย์สินของเพื่อนหรือของครูของผู้อื่นในโรงเรียน ต่อไปเป็นการปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมนะว่าสถานที่สาธารณะคืออะไร ถ้าไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกให้นะคะ สถานที่สาธารณะก็คือสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ห้องสมุด ชายทะเล สวนสัตว์ อุทยานแห่งชาติ สวนสาธารณะ โรงพยาบาล โรงภาพยนตร์ แหล่งโบราณสถาน ที่ผู้คนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ในสถานที่สาธารณะ ในการเข้าไปใช้สถานที่สาธารณะ เราควรต้องปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เราจะต้องปฏิบัติตามกฎ ระเบียบของสถานที่สาธารณะ อย่างเช่นการเข้าชมแหล่งโบราณสถาน เด็กๆไม่ควรนำสิ่งของต่างๆออกจากพื้นที่ เข้าแถวตามลำดับก่อนหลังเมื่อจะใช้บริการสาธารณะ สอง เด็กๆจะต้องไม่ส่งเสียงดัง รบกวน หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังขณะชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ สาม ดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่ และทิ้งขยะลงในถังขยะที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ สี่ ไม่ทำความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆจะต้องไม่เด็ดดอกไม้จากต้น ไม่เก็บเปลือกหอยบริเวณชายหาด ออกไปจากสถานที่สาธารณะ ห้า เด็กๆจะต้องไม่ทำอันตรายแก่สัตว์ รวมทั้งไม่เก็บหรือทำอันตรายที่อยู่อาศัยของสัตว์ มาลองคิดลองทำกันดูจ้า เมื่อพบถุงขยะบนพื้นถนน นักเรียนควรทำอย่างไรคะ รู้ไหมเอ่ย ระหว่างข้อหนึ่ง เดินเลี่ยงไม่เหยียบถุงขยะ หรือสอง เรียกคนกวาดขยะมาทำความสะอาด หรือข้อสาม หยิบถุงขยะไปทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อย ตอบข้อไหนดีคะ ให้เวลาคิดนะคะ เฉลย ตอบข้อสามค่ะ หยิบถุงขยะไปทิ้งลงในถังขยะ